ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ หญ้าที่คุณสำริดตุลากันปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ ได้ตัดรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วค่ะ คือตัดเฉพาะที่หน้าบ้านน้องแมวก็กินอิ่มค่ะ ดีจังเลยค่ะ สามารถที่จะปลูกหญ้าเลี้ยงน้องแมวได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจค่ะ FC ค่ะ หญ้าหน้าบ้านก็สวยงามด้วยค่ะ แล้วก็ให้น้องแมวได้กินด้วยค่ะ ไม่ต้องไปตัดที่อื่นเลยค่ะ หน้าบ้าน คูมพันธุ์อย่างเดียวก็คือพอกินเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ ดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ FC ค่ะ หญ้าเขียวๆอ่อนๆอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ เต็มกระบะเลยค่ะ ได้เยอะมากเลยเนาะลูกเนาะหญ้าอ่อนๆกินอร่อยอร่อยเลยใช่ไหมน้องหมี นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ หญ้าเขียวๆอร่อยมากเลยค่ะ ดูลักษณะท่าทางน้องกินค่ะ อร่อยมาก หญ้าอ่อนๆหน้าฝนนี่ยิ่งเขียวดีค่ะ เขียวสดชื่นเลยค่ะ หน้าฝนนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ดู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  ดูดูความ น่ารักของน้องแมวคุมพันธุ์ค่ะ เอากินลูกกินกินลูกแม่ กินหญ้ากินหญ้าอร่อยเลย คุณแม่ตัดหญ้ามาบริการถึงที่เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งที่น้องแมวอยากออกนอกบ้านก็คืออยากออกไปกินหญ้านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แต่คุมพันตัดมาบริการน้องแล้วค่ะ กินเลยลูกแม่ กินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ ดูค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ มากินทุกตัวเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูน้องแมวคูมพันธุ์กินหญ้าค่ะ สวยงามค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ